ขอบพระคุณคุณแม่เจเจอย่างสูงเลยนะคะที่เมตตาหญ้าใบข้าวให้กับพี่มดในวันนี้นะคะแม่จ๋าโมทนาสาธุบุญบุญรักษาบุญหนุนนำขอให้คุณแม่เจเจมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทองคิดสิ่งใดประสงค์สิ่งใดประสบแต่ความสำเร็จนะคะแม่จ๋าขอให้ธุรกิจการงานของคุณแม่เจริญก้าวหน้ารวยแล้วขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะขอบคุณค่ะ นะคะหญ้าใบข้าวนะคะสดๆเลยนะคะเดี๋ยวเราเอาไปให้พี่มดเลย พี่มดไม่ได้กินหญ้าใบข้าวนานแล้วไปเลยครับ ไปเลยครับ ของชายพัดก็ได้แล้วนะคะแม่จ๋านะคะของชายพัด ขอบคุณที่เมตตาพี่มดและก็ชายพัดนะคะแม่จ๋า คิดถึงเด้อพี่มดคิดถึงเด้อ มาลูกมามา สวัสดีครับก่อนเร็ว ครับก่อน ครับ ครับสวยๆ ครับสวยๆครับ เอาไหม เอา เอาอีกหรือเปล่าโอ้วางก่อน <laughs> วางก่อนแม่วางก่อน <laughs> เอาสิครับพี่มดว่า <laughs> มีการวางแล้วมีการนะคะหยิบแล้วเอาไปวางนะไม่ยอม วันนี้พี่มดสปาโคลนนะคะขอบคุณคุณแม่เจเจอย่างสูงเลยนะคะที่เมตตาหญ้าใบข้าวนะคะอร่อยครับกาอร่อยครับพี่มดว่า ส่วนชายพัดก็นู่นนะคะนู่นชายพัด ชายพัดก็กินหญ้าใบข้าวเหมือนกันนะคะนู่นนะคะควานวีเอาให้แล้ว นะคะโดนชายพัด กำลังยืนกินหญ้าใบข้าวเหมือนกันเลย อร่อยไหมพัด โมทนาสาธุบุญกับคุณแม่เจเจนะคะที่เมตตา พายมดแล้วก็ชายพัดนะคะ อร่อยไหมครับ สาธุสาธุนะคะแม่จ๋าบุญหนุนนำบุญรักษาเทวดาคุ้มครองค่ะนะคะคลิปนี้แม่มดขออนุญาตนะคะลงคลิปไว้เพียงแค่นี้เลยนะคะคลิปหน้าพบกันใหม่นะคะฝากเมตตาพายมดควานหญิงช่วยกดแชร์กดไลค์กดเป็นกำลังใจนะคะให้กับพี่มดด้วยนะคะหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์หนึ่งสะพานบุญนะคะให้กับพี่มดกันได้นะคะ คลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปนะคะบ๊ายบายนะคะบ๊ายบายค่ะ